เอาอาจารย์ลงมือเอง
ลงมือทำคือคำตอบ
ลงมือทำคือคำตอบ
เดี๋ยว
เอวนะเอวนะ
เอวลันปัดเลยอาจารย์ อึบ
ปาด หมากมาคัดกัน
เอาเตะครับเตะครับ
พี่น้องครับเบิ้ง เดี๋ยว นี่เบิ้งมั่นครับ
ไม่ใช่มันพิยุทธ
โมเมนต์มั่นธรรมดา ต้องใส่สองคนแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ดีทุกกอทุกต้นปื๊ด โอ้
เดี๋ยว
โอ้ระวังระวังระวังอย่าระวัง มา ฮึบ เฮ้ยเอาเดี๋ยวโอ้ไม่สิหักนี่
เอา
อืด
เอาผู้ใดสิปลูกก็ปลูกได้
เอา พี่น้องดูด้วยกันนะ ดูไปด้วยกัน
43บ่
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วไหล
เสร็จยังนี่
เสร็จกิโลยัง
ถ้าเสร็จแล้วก็ยกใหม่ ยกใหม่นะ 1 2 3
35
ยังไม่ตรงจ้ะ
เดี๋ยวอีกเง่าหนึ่งเราจะชั่งไว้ด้วยกันนะครับ
ขยับมาขยับมาหาผม
โอ
เอาเดินหน้าเดินหน้า
้ เสียงไอ้
ช่างหนังคึบ
ตาชั่งดังกึกกึกกึกเลย
เดินหน้าเดินหน้าอีก
นี่38แต่ทางฝั่งนี้ 38.2 เพราะว่า ไหวไหมเนี่ย โอ้ สองคนเอาเชือกมัด
เอวหัก
เดี๋ยว
วิธีการยก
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 ต้องใช้ไม้มาหาบเอา
เนี่ย วิธีการยกมัน
ครับ
ไม่รู้ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่หนักไม่หนักพี่น้องลองดูพี่น้องดู
ยกไม่ได้
นี่ ต้องแบบนี้นะ
เดี๋ยวเอาไม้มา
ต้องใช้ไม้หาบเอาไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนนี่ มา ไม่ใช่จะมีเฉพาะ หัวเดียวนะพี่น้องมันมีตั้ง หลายหัวมีตั้งหลาย เง่า ปลูกมันนี่ว่าปลูกคักปลูกแหน่แท้นี่ เอายังไง
มาตอดมา
เอาอาจารย์ลงมือเอง
ลงมือทำคือคำตอบ
ลงมือทำคือคำตอบ
เดี๋ยว
เอวนะเอวนะ
เอวลันปัดเลยอาจารย์ อึบ
ปาด หมากมาคัดกัน
เอาเตะครับเตะครับ
พี่น้องครับเบิ้ง เดี๋ยว
ขาดแล้ว
นี่เบิ้งมั่นครับ
ไม่ใช่มันพี่ยศ
โมเมนต์มันธรรมดา
เอาไว้บนโคกนี่ก่อน
พุ่นนะ
เอา ทีนี้เลย
ฮึบ โอ้
มา
ผู้รับจ้างขุดนี่สิ มันสิเอาไว้บ่นี่
ว่าอาจารย์เปลี่ยนหลายเจ้า
อ่ะบ่าวยุทธ
โอ้สุดยอดอาจารย์
ข้างโรงงานอาจารย์ที่ว่ากว่าจะกู้มัน20 ไร่ได้
เอานี่ไหมนี่ไหมอาจารย์
เอามาเอามาเลยล่มๆ
ให้พี่น้องได้เห็นกันไปเลย นี่คือพลังของจุลินทรีย์ของพอดอของกรมพัฒนาที่ดิน นะที่อยู่ในสารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ด้วยพอดอนะครับ วัน
เอาสั้นๆหน่อย
นี้ ถอนให้พี่น้องได้เห็นกันเลย
เอาพี่น้องสิไปตลาดเนี่ยทั้งหาบทั้งค้อนนะ <laughs> ไม่ได้ขุดนะ
ไม่ได้
ทั้งหาบทั้งค้อน
เอา
เอา
ต้องใส่สองคนแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ดีทุกกอทุกต้นปื๊ด โอ้
เดี๋ยว
โอ้ระวังระวังระวังอย่าระวัง มา ฮึบ เฮ้ยเอาเดี๋ยวโอ้ไม่สิหักนี่นี่
ปลูกอีกบ่ปลูกอีกบ่จังสิ
อืด
เอาผู้ใดสิปลูกก็ปลูกเด้อ
เอา เบิ่งเอา
เอามันฟ้าประทานนี่ละเอาผู้ใดสิปลูก
ผู้ใดสิปลูกกับปลูก
เอาตรงนี้เลย
เบิ่งเอา
ไปไม่ไหว
ขนาดสองเงานี่ เสาหามหาแล้วเขาสิไปรับจ้างกู้มันได้บ่นี่
แล้วมันจะกู้ได้เป็นวันละตันไอ้วันละไร่2 ไร่มันจะไปยังไง ไอ้ที่อาจารย์บอกว่า9 ชุดมีที่อยู่เท่าไหร่10 กว่าไร่
ครับ
ให้คน ขนมันออกจากไร่9 ชุด
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอาจารย์
ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นมันคือโพดคือโพแท้
<laughs> ดินนี้เป็นดินที่เขาถมจะปลูกบ้านนะบ่าวยุทธ
โอ
เนี่ย้ที่บ่าวยุทธเนี่ยนะที่นี่มันเป็นที่ที่จะปลูกบ้านนะ
ครับ
แต่ทำไมปลูกมันแล้วหัวมันใหญ่
ไม่เกี่ยวกับดินใช่ไหมอาจารย์
ก็ผมบอกว่าถ้าจุลินทรีย์เพียงพอ เราเคยย้ำเสมอ
ครับ
พืชเขากินอาหารผ่านอะไร
ผ่านดิน
ดินมันจะเป็นยังไงก็สร้างแล้วเฮาปรับดินได้ยังไงเฮาเอาธาตุอาหารไปฝากดินไว้แล้วมันกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับดินได้
ครับ โอ้โห
พอมันกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับดินได้ มันก็ได้ผลผลิต
ครับผม
ตอนนี้
มันก็ได้ผลผลิตจริงๆนะอาจารย์นะ
ครับ ก็อันนี้ เป็นมันสายพันธุ์ฟ้าประทานเนาะ
ครับ
ฟ้าประทานใช่ไหมอาจารย์
ไอ้ที่ ครับ ไอ้ที่อาจารย์บอกว่า ถ้าจะปลูกมันแบบเอาเกินบ้านเกินเมืองเพลิน
ครับ
ก็ต้องปลูกมันฟ้าประทานเอาแต่ต้องให้เวลานะมันฟ้าประทานไม่ถึง12 เดือนอย่าไปตลาดนะ
ครับ
ถ้าถึง12 เดือนอันนี้มัน12 เดือน
ครับ
จะไปตลาดแล้ว <laughs> แต่ปัญหาไปตลาดมันก็จะมาติดขาว่าผู้ใดสิพาไปตลาด
โอ้โห
<laughs>
อาจารย์ อยากชั่งดูไหม
เอาอยากช่างเอามา
เอาได้ไหม เอาไหนเดี๋ยวนะตาชั่ง
เดี๋ยวเอามาชั่งของเงานี้ก่อนก็ได้
เอาทีละเงาทีละเงาทีละเอาเดี๋ยวจะชั่งให้ดูทุกเงาไอ้พวกนั้นก็จะไปยกมา
เอาเงาไหนเงาไหนเอาเงาไหนก็ได้
ไปยกมาละ
ไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้องนู่นน่ะ
คนงานกับผมมี งานเจ้าของนี่แหละ
ตรงนี้เป็นตรงเป็นแปลงสาธิต
ขุดไว้ให้แล้วก็จะไป ครับ
แปลงสาธิต
แปลงสาธิตนะอาจารย์
ครับเป็นแปลงสาธิต
ตาอาจารย์หนึ่งมันจะไหวหรือเปล่าไอ้ตาช่างอ่ะ
ไหวผม มันอันนี้มัน50 โล
อ๋อ
40 โล
40 โล
จัด
ผมคิดว่ามันอยู่
ระเบียบสัง
มันจะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใช่ไหม นะพี่น้องดูนะเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่าเง่านี้นี่
ไม่หักไม่มีปัญหา
โอ้โหหลังเราจะหักกันอาจารย์
เอาว่ากันไป
ฮึบ
ผมไม่ได้เซ็ตกิโลไว้อาจารย์ลืมไป
เฮ้ย ลืมเซ็ต
เปิดดู
ได้ไหม
เดี๋ยวนะพี่น้องดูด้วยกันนะ ดูไปด้วยกัน
43บ่
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วไหล
เสร็จยังนี่
เซ็ตกิโลยัง
ถ้าเสร็จแล้วก็ยกใหม่
ยกใหม่นะ
1 2 3
นะครับแป๊บนึง
<laughs> นี่ ให้พี่น้องได้เห็นไปเลยครับ
zero โอเคครับ
ว่ามัน พันฟ้าประทานนี่
อภิยุทธ์ซูมดู
ไม่เกี่ยวกับดินนะไหนไหนไหน
ว่ามันได้เท่าไหร่แล้ว
เห็นยังเห็น
เห็นยัง
เอายังไม่ขึ้น
อ๋อ อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นยันเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่น้องดูนี่เห็นตัวเลขไหมครับ
เท่าไหร่ 30เท่าไหร่38
37.3 เอาละ
เอาโอ้ย
สำนีก็จะพอแล้วตัวพี่น้อง
เท่าไหร่พิยุทธ์
37.2.3 นี่ครับนี่
เอา
เอา
ตัดกิ่งมันออกไปกิโลก็ได้เอา
เอา37 กิโล
เอาตีไป
โอ้
35
เอา35พอเนาะ
เอา 35พอนี่ เงานี่พี่น้องลองดู
หมุน
ขนาดไหน
ไม่ได้แล้วหมุนกล้องเอานะครับ
หมุนกล้องเขา
ต้องมาถาม
มันคักมันแน่ปะนี่พี่น้อง
มันเป็นเพราะอะไรอาจารย์
เดี๋ยวจะมาถามพี่หนึ่งเดี๋ยวจะมาถามกลเม็ดเคล็ดลับทุกกระบวนท่าเลยนะให้อาจารย์ตอบให้พี่น้องได้ชื่นใจหน่อยว่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าทำแบบนี้นี่ หนี้ที่มีอยู่นี่หมดแน่นอน
ครับ
นะว่าต้องใช้อะไรบ้างเตรียมดินยังไงเดี๋ยววันนี้
เดี๋
อาจารย์จะเล่าสู่ฟังเนาะ
ครับผม
ยวจะบอกว่า
ครับ
อันนี้เป็นแปลงทดลองที่พัทยานะ
ครับอาจารย์
ครับผม
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยอาจารย์บอกว่าที่พัทยามันจะเป็นแปลงทดลองแปลงค่อนข้างที่ใหญ่ละ
ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีมันสำปะหลัง อยู่ สามแปลงเนาะถ้าจำไม่ผิด
สามแปลง
ครับผม
ก็คือแปลงที่นี่แล้วก็แปลงที่กำลังไถที่อยู่
ครับกำลังที่อยู่
แล้วก็ที่อะไรนะตะเคียนเตี้ย
ครับผมที่ตะเคียนเตี้ย กำลังไถที่อยู่
ก็จะเป็นมันแปลงค่อนข้างจะ เป็นแปลงทดลองในเขตเพราะว่าเขตพัทยาเนี่ย
ครับผม
เป็นเขตแค่ไปว่ามันสำปะหลังเนาะ
อาจารย์ เรายกไอ้หัวมันลงกิโลไหมผมสงสารกิโลอาจารย์มันรับน้ำหนักเยอะเกินไป
<laughs>
<laughs> เรายกลงก่อนไหมพี่หนึ่ง
ไอ เดี๋ยวไอ้คนหนึ่งเอาอันนี้ให้คุณยุทธก่อนในมือ
อะไร
โอเค
มาเดี๋ยวเรายกลงกัน
เดี๋ยวผมยกกับคุณ
พี่น้องสงสารเพราะว่า กิโลสิบ่ไหวเบิ่ง เดี๋ยวเรายกลงก่อน มันรับน้ำหนักไม่ไหว
ชิดนี่แหละครับชิดเสา
<laughs>
พี่หนึ่งเอามาเลี้ยงนี่ไหม อาจารย์
หรือจะไปเลี้ยง
ขยับมานี่นี่ขยับมาติดกันนี่
เดี๋ยวนอนนะครับ
ขยับมาติดกันตรงสามเง่านี่พี่น้อง
วันนี้ได้โอกาสครับ ใช้อาจารย์ ใช้อาจารย์บอกอาจารย์ใช้ผมมาปลูกผมก็ใช้อาจารย์ยกเลย
เออ
เดี๋ยว
ครับผม
เป็นยังไงบ้านี่
เราลองตัวนี้นะคุณหนึ่ง
เอาบอล
เอา
หันมาตรงนี้
ลองนี่อีกเอาลองนี่อีก
เอาพี่ยศเห็นเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ
เห็นเอา
ไหนๆก็เอาแล้ว
เดี๋ยวนะ ไหนๆก็ไหนๆ
เอา
สั่งไปเลยว่าสามเงานี่พี่น้องจำไว้เด้อผมตีไปประมาณ35
ยังไม่ตรงอาจารย์ ตรงไหม
เดี๋ยวอีกเงาหนึ่งเราจะชั่งไว้ด้วยกันนะครับ
ขยับมาหาผม ขยับมาหาผมไหม
ดิจิตอลนะ
ป๊า
ไม่ใช่ไม่
ดเงานี่ไหม
มันเอียงมันเอียงขยับมาทางผมนิด
เอาเลย
เฮ้ยเอา
เอา
ใส่หลักกิโลมันหันหา
ทางนี้
อ๋ออันนี้
อะไรยัน เดี๋ยวนะ
27.9นี่เห็นไหม
ไม่เห็นเดี๋ยวนะไม่เห็น
นี่ตรงนี้
ฝั่งนี้
27.9
อันนี้27ไอ้ 26 26.6ฝั่งนี้นะครับนี่พี่น้องเห็นเนาะ
26 26.6 เอา เขย่าแล้วมันจะ error แล้วนะครับ
เงานี้ก็ยังว่าผมยังสงสารไอ้
เอาอีกเงาอีกเงาครับ
อีกเงาหนึ่ง เงาที่สองผ่านไปพี่น้องบวกมาดูนะครับ
1 2 3
เมื่อสักครู่นี้30เงาแรกเนี่ย35เอาตีลงไปเหลือ35จาก37เนาะในนี้มัน26เงาที่สองเอาวันนี้เรามาสู่เงาที่สาม
เอา
เอาไหวไหม
หนักเดิม
ฮึบหนักกว่าเดิมอีก
เงานี้
โอ้โห ฮึบฮึบ โอ
เอาเดินหน้าเดินหน้า
้ เสียงไอ้
ช่างหนังคึบ
ตาช่างดังกึกกึกกึกเลย
เดินหน้าอีก
เดินหน้าอีก
ฮึบ
โอเค
ลงมือทำคือคำตอบพี่น้อง เบิ้งน้ำกัน
เอาถึงแล้ว
เอาแล้ว
38.5
ฮะ
38.5
ไหน
เอาเบิง
จริงหรือเปล่าเบิ้งดูเบิ้งดู ดูพี่น้อง
เอาเบิงนะครับ
อ้าวนี่ครับ นี่38ตัวทางฝั่งนี้ 38.2 เพราะว่าตาช่างยังไม่นิ่งตอนนี้นิ่งแล้ว
38.2
38.2 ให้ลดลงมาเอา
เอามาทางนี้มาทางนี้
นะครับ
ยังไม่จบเลยอาจารย์
เดี๋ยวเอาทางนี้ทางนิดนึง
ยังไม่จบเลยเอาพี่น้องยังไม่หนำใจยังไม่จบนะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
เดี๋ยว
อันนั้นยังไม่ตัดต้นครับ
ไปดู
เดี๋ยวเลยไม่ตัดต้นเดี๋ยวเอาเลยตัดครับ เอาไปดูก่อน
อันนี้ เอามาคร่าวๆเดี๋ยวจะยกจะยกให้ดูเหมือนกัน
ดูลำที่นี่พี่น้องเบิ้งลำเบิ้งลำเขา
อัน นี้ก็ 3 ครับอันนี้ก็น่า
นี่เราจะเห็นต้นด้วยเนาะ
โอ้โ
จะ30กว่า
ครับ
ห
เพื่อจะขึ้น40นะ
ลำนี้ที่อาจารย์มาขุดให้ดูเมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
นี่พี่น้องเบิ้ง
มา เอามันเอาตัวนี้ดีกว่า
ฮะ
มาเอาตัวนี้
อันนี้ก็ยังเห็นต้นเห็นกิ่งนะครับที่เกษตรก็ยังไม่ได้ตัดเนาะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องดูว่า
พี่น้องเบิ้งครับ เดี๋ยว
นะฮะต้นกิ่งที่มันนอนเมื่อกี้มันตั้งนะลมมันพัดก็เลยลม
ไหนอาจารย์ เดี๋ยว
ล้มลงมา
มามันนะ
อาจารย์
มา
อันนี้เราขุดเจอฟอสซิลหรือเปล่าอาจารย์
อันนี้ผมไม่ยกนะพอแล้ว
มันทำไมมันใหญ่ยังอ่ะ
อยากจะยกเหมือนกันนะอาจารย์เอาช่างมันนี่
เดี๋ยวจะยกจะช่างมานี่เดี๋ยวอย่าไฟใจเย็นๆ
เอาไหม
ครับ
อันนี้เป็นฟอสซิลนะ
ฟอสซิล
ฟอสซิลมัน
พี่น้องเบิ้งครับ
อ่ะ
เครื่องดื่มชูกำลัง
เอา อันนี้อีกล่ะ
โอ้โหนี่พี่น้องดู
อันนี้ยังไม่เอาดินออกนะ
ครับ
คือตอนนี้คนงานอยู่ไหน
คนงาน
คนงานไม่เอาแล้ว
ยกไปทำแปลงแตง
พักอยู่
คน
กวาดีกว่า
งาน
อ่ะกล
กลับไปก่อน
ครับผม
ุ่มนี้เป็นฟอสซิล
ครับ
ตอนนี้เอาฟอสซิลเป็นต้น มีฟอสซิลไปดูฟอสซิลเป็นต้น
ไปดู อันนี้เป็นมัน
นี่พี่น้อง
มันฟ้าประทาน
ตัด
ฟ้าประทาน
ฟ้าพันธุ์ที่เราตัดยอดเนาะ
ครับ
ก็คือตัดจากพื้นไป1.20 เมตรเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ยังเหลือ
นี่ครับ
ที่มันต้นสูงที่อาจารย์ทำให้ดูนะครับ
อะไรนะอาจารย์
ไปดูมันต้นเดียวนะครับมันชำนะครับ
ไปดูอีก
มันชำนะครับก็คือมันชำนั้นก็จะเป็นมันที่
นี่คืออะไรอาจารย์
เราไม่ได้ตัดต้นเลย
มัน กับมันที่เราต้นปลูกนะ
ครับผม
โอ้โหเนี่ยนะ
ที่เราใช้เป็นต้นหนึ่งประมาณ1 เมตรอะ
ครับ
อาจารย์เอาแขนเทียบดิอาจารย์แคบตัว
ไม่แขนอาจารย์สู้ต้นมันไม่ได้หรอก
ป๊าด
เขาก็ว่าอายุตอนนี้ของเขาก็2 ปีแล้วตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับก็เป็น
ค่อยๆดูหัวพี่น้อง
ต้นพันธุ์ที่มาจากเดิม1 ปี
ครับ
เอา
แต่มาชำไว้ก่อนแต่ที่ต้นนี้เห
จำไว้ก่อน
โอ้โห
ลือต้นเดียวก็เลยไม่เอาไปปลูก
ครับผม
ก็เลยตั้งไว้นี่เลย
เอา
เอาต้น1 ปีดีกว่า
ไป
ให้ดูนะครับผมนี้ทำให้
ไปเดี๋ยวมันแดดด้วยเดี๋ยวนั่งคุยกันก่อน
นะครับ เดี๋ยวจะไป ถามกลเม็ด
สาธยายแล้วก็สรุปให้ฟัง
เคล็ดลับทั้งหมดนะพี่น้องทำอย่างไรจึงจะได้หัวมันขนาดนี้ ถ้ามีอยู่ในแปลงของพี่น้องทั้งหมดเลยนี่
50ได้ไหมผมอ่ะมันหัว
ฮะ
นะ
นี้ผมว่า50ได้ไหมอาจารย์
50 โลใช่ไหม
50ครับผม
ผมว่าตาช่างมันจะเอาไม่อยู่
ตาช่างเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่นะ
<laughs>
ดูพี่น้องดู มันหนึ่งปีมันหนึ่งปีเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวอาจารย์ล้างมือก่อน
ครับ
ตรงนี้อีกเบายุดมานี่ก่อน
นายอาจารย์
มาตรงนี้หน่อย
ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราปลูก
ปลูกแตงกวา
แตงกวาด้วยแต่ในขณะแปลงที่เหลือเราก็เอามัน ฟ้าประทานเนี่ย มาปลูกให้พี่น้องได้เห็นด้วยไหนอาจารย์ฟังไหน
เอามาให้เรียนรู้
อาจารย์จะบอกว่ามันสามารถปลูกได้ทุกที่ถ้ามีที่ว่าง
หย่อมตามพื้นที่ที่ว่าง
มัน
อันนี้ริมน้ำพื้นที่แค่นี้
ครับพื้นที่ 2 ตารางวาถึงไหมอาจารย์
เอาเบิง
<laughs> ประมาณ2
2 ตารางเมตร
ตารางเมตร
โอ้โห
มีอยู่ 5เง่าก็ประกอบไปด้วย
ท่อนที่1
ท่อนที่1อยู่ 3เง่าครับผมแล้วท่อนที่3
ท่อนที่ 2 ท่อนที่2ท่อนที่3ไอ้ท่อนนั้นท่อนแรกน่ะคือท่อนที่1ตัวนั้น
อันนี้ท่อนที่1ครับ
นี่นะ
ครับ แล้วก็อันนี้ไอ้2ตัวนี่ท่อนที่3
นะครับ
เนี่ย
อันนี้2ตัวนี้
อันนี้ท่อนที่3
ท่อนที่สามท่อนที่สาม
จะเอากิ่งไม้ออก
ความแตกต่างนะอาจารย์นะมันจะเห็นเป็นแบบนี้นะ
ความติดละว้าย
อันนี้ทำไมถึงเป็นท่อนที่3อาจารย์บอกพ่อ
อ๋อ
ก็นี่ไงไอ้ที่มันเหลือเนี่ย
แม่พี่น้อง อ๋อสะดือโพ
สะดือโพ
สะดือจุนออกมาเนี่ย
อันนี้ท่อนที่2 สะดือยังพอเหลือ
ท่อนที่สองสะดือตรงนี้อยู่
อันนี้ท่อนที่1มันสะดือมันเกลี้ยงหมดละ
เกลี้ยงเลยไม่มีเลย
อันนี้เป็นมันอีกท่อนที่1ใช่ไหมที่ว่ามันเหลือ
ครับผม ครับ
นี่ท่อนที่หนึ่งนะพี่น้อง
ครับ ถามว่าท่อนที่2น้ำหนักก็ยังสู้ท่อนที่1ไม่ได้ถึงมันจะหัว
ครับ
ครับ
ใกล้เคียงแต่น้ำหนักมันห่างกัน
ครับ
ก็เมื่อกี้ท่อนที่1
ให้พี่น้อง
2ท่อนมันได้เท่าไหร่30กับ40โล
37
37
ครับผม
ท่อนที่2เหลือเท่าไหร่ 20ท่อน20เท่าไหร่
1 38 ท่อนที่2เหลือ20 26
โอ้ครับ
เห็นนะห่างกันไม่ไหร่10กิโล
ใช่ครับอาจารย์
เนี่ยถ้าตอนที่3ไปก็เหลือแค่10กว่า
10 กว่ากิโลใช่
กันยังไง
ปลูกเวลาเยอะ
มันห่างกันเป็น10โลเลยได้บ่าวยุถ้าเราทำแบบวงจรปิดได้
ใช่ครับ ชัดเจนนะพี่น้อง
อะไปเข้าร่มก่อนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ชัดเจนนี่ ให้เห็นว่า1กับ2และ3นะครับมีความแตกต่างในเรื่องของน้ำหนักอย่างไรนะครับขนาด1กับ2นี่ ความสูสีในเรื่องของหัวนะก็ยังแตกต่างนะในเรื่องของน้ำหนักอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สรุปกันพี่น้องว่า กลเม็ดเคล็ดลับ
เอาคุณหนึ่ง
มันจะเป็นยังไง
สงสารตาช่างว่ะ
สงสารแต่ช่างเดี๋ยว
<laughs>
หนึ่ง
เอาลงหรือจะเอาค้างตาช่าง
เอาลง
เอาลง
เท่าไหร่พี่เยอะดีจะลงนะ
ก็ยังเท่าเดิมอ่ะ38
37 38 37.7 37.79ตีไปเกือบ38นะเอาโอเค
ครับผม เอา
ลงแล้วนะ
ลงนะ
เดี๋ยวเอาลงตรงไหน
จะได้
ลงตรงไหนลงข้างๆกันนี่ตรงนี้อาจารย์
ก็ได้อาจารย์
อ่ะ
นี่ตรงนี้
นู่น
นี่พี่น้องใช้อาจารย์แล้วนี่ ทำให้ดูแล้วยังมาใช้อีกนะ
เราใช้ปุ๋ยอาจารย์วันนี้เรามาใช้
ไม่ใช่ใ
ใช้สารปรับปรุงดินอาจารย์เนี่ยครับ
แรงอาจารย์ เรามาใช้ปุ๋ยอาจารย์แล้วเราใช้แรงอาจารย์อีกอันนี้
ช้พอใช้ปลูกตอนเก็บผลผลิตเลยใช้ยกใช่ไหมเอาเห็นคาตาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวน้ำให้ โยมไปเอาน้ำ
พี่น้องจะได้รู้นะครับว่า สารปรับปรุงดินถ้าเกิดมันมีการมาบวกกับเคมีแล้วมันส่งผลอะไรกับ
ดิน
ดินแล้วก็พืช
ก็พืช
แล้วถ้าเกิดว่ามันได้จุลินทรีย์เข้าไปอีกก็คือ16พอดอเนี่ยมันมีความแตกต่าง แล้วมันทำให้พืชของเรานะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะเล่าสู่ฟังแล้ววันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่า มันท่อนที่1ท่อนที่2แล้วก็ท่อนที่3มันมีความแตกต่างอย่างไรนะครับ พี่น้องก็จะได้เห็นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังบทสรุป จากอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะรวมถึงในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งอะไรต่างๆด้วย
เอาตัวนี้ก็ได้
เนาะ
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้
เอาตรงไหนอาจารย์
นี่แหละผมจะเอาตรงนี้
ตรงนี้นะ
บ่าวยุทธก็อยู่ฝั่งนู้นกัน
เยอะ อยู่นี่กัน
ครับ
อาจารย์หันหน้ามาทางนี้
เดี๋ยวผมกำลังว่าจะทำยังไง
อันนี้ก็ได้อ๋อมันย้อนไม่ย้อนแสง
จะได้เห็นเนี่ยหันหน้าทางนี้จะได้เห็น นี่
โอเค
พี่น้องจะได้เห็นหัวมันด้วย
ครับ
คนเจ็บตรงนี้
หาตำแหน่งเอา
อันนี้มันโอเค
นี่ขนาดถอน3 หัวนะอาจารย์เรายังหอบขนาดนี้นะ
คือหน้าอาจารย์
สามนี่สามเงา
นี่3เง่านะ นี่ครับพี่น้อง
เอา ผู้ได้สิปลูกบอกเขาได้บ่าวยุทธได้
คนกู้มาเห็นแล้วก็ขอเลื่อนก่อน
นี่
เมื่อเช้าคนที่จะมายกหัวมัน
ครับ
นี่เรายังไม่ได้เข้าแปลงใหญ่นะ
นี่เอาแปลง
แปลงทดลองเล็กๆเล็ก
ทดลอง ที่เล็กให้พี่น้องได้ดูก่อน
ตอนนี้แปลงใหญ่ก็อยู่ฝั่งนู้น
ครับผม
แปลงใหญ่ที่อาจารย์ปลูกเป็นต้นเป็นต้นให้ดูนะอันนี้เป็นมันต้นนะครับเป็นมันที่เป็นต้นเลยนะ
ครับ เป็นมันต้น
ที่ทำแปลงทดลองที่ตอนที่ทำคลิปให้ดูช่วงแรกนะจำได้ไหม
ครับครับพี่หนึ่งเอามันต้นยังไงเดี๋ยวพี่หนึ่งไปหยิบมาก่อน
นั่นแหละ
ไหน
แล้ว
มันท่อน
มันท่อนเดี๋ยวหยิบท่อนมันมาหนึ่งท่อน
เดี๋ยวตั้ง
กดยัง
ยังไม่
นะเดี๋ยวให้พี่หนึ่งไปหยิบมาให้ดูนะครับว่ามันต้นเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังว่า
มีดเอามาไหมล่ะ
มีครับมีเดี๋ยว
เออเอาลอง นี่หยิบต้นมาก็ได้นี่ข้างหลังเราเนี่ยหยิบข้างหลังอาจารย์เนี่ย
นี่นะครับ
เดี๋ยวมันตัดมาเลยจะได้เห็น
เอามาตัดตรงนี้เลยเอามาตัดตรงนี้เลย
ครับ นี่ตัดต้นนี้เห็นเลยพี่หนึ่ง
เออตัดต้นให้ดิ
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยว
ต้นเล็กก็ได้ครับคุณหนึ่งไปเอาต้นเล็กอ่ะต้นท่อนที่3อ่ะเออนั่นแหละอันนั้นนั่นต้นข้างนี่เนี่ยต้นมาตัดมาต้นหนึ่ง
นี่ครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นไปด้วยกัน เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนเพราะว่าหลายๆสวนก็ถามมาเหมือนกันอาจารย์ว่า
ที่วันนั้นที่อาจารย์พาปลูกมันท่อนใช่ไหมก็คือเนี่ยทั้งต้นที่เราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตัดปลายตรงนี้ออกหน่อยให้มันเหลือประมาณ80เซนหรือเมตรหนึ่งเนี่ยเราก็ปลูกธรรมดานี่แหละครับที่
ครับผม อ๋อ เดี๋ยวใจเย็นอาจารย์ใจเย็นใจเย็นช้าๆอาจารย์พักหน่อยก่อนฮะเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
ตอนมันแปลงนี้เป็นการปลูกมันต้นนะ
ครับ
ครับผม
ก็คือ1ต้น ใช้1ต้นเลย
ครับผม
ไม่ได้ตัดท่อน1ท่อน2ท่อน3
คำว่าใช้หนึ่งต้นคือต้นแบบนี้เลย
ก็ใช้แบบนี้มาเราก็ตัดให้เหลือประมาณเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
ตัดหนึ่งนะนี่เม็ดหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งไว้เราก็เสียบลงไปในดินนี่แค่พ่อก็อุจุ
ครับ ครับ
เอาแค่มันว่ามันมีดินถมตรงนี้สักประมาณสักนิ้วนึง
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ตอกหลักแล้วก็มัดเชือก
ครับ
ครับ
ไปดู EP แรกที่อาจารย์พาทำมันปีที่แล้ว
เดี๋ยวทบทวนนิดนึงงั้นสั้นๆอาจารย์ทำไมเหตุผลต้องเอาไว้ตั้ง1
ครับ
เมตรอาจารย์เพราะอะไร
ที่เอาไว้1เม็ดเพราะว่าธาตุอาหารคงค้างมันมหาศาล
ถ้าอาหารคงค้างจากไหนอาจารย์
ในต้นมันนี่แหละครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราตัดเป็นท่อนท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3ท่อนที่4ท่อนที่ 5ก็มีแปลงตรงนั้นให้ดูอีก
ครับ ครับอาจารย์
มีแบบเป็นท่อน1ท่อน2ท่อน3ไอ้เป็นมันต้นก็มี
ครับ
แต่มันต้นนี่เวลามันขึ้นโครงสร้างมาแล้วปุ๊บมันจะ งดงามแต่พอเราได้ต้นโครงสร้างได้แป๊บหนึ่งแล้วประมาณ 3-4 เดือนเราก็มาตัดท่อน
ครับ
แล้วมาตัดตรงนี้ให้มันเหลืออยู่ประมาณสัก25 เซน
เอายังไงนะอาจารย์เอาสมมุติว่า จะเอาตรงนี้ต่อไว้ก่อนนี่ต่อไว้ตรงนี้
ตอนนี้
อย่างนี้ ครับแล้ว
พอมันผ่านไปปุ๊บมันประมาณ3 เดือน 3-4 เดือนเนี่ยมันจะลงหัวแล้ว
ครับผม
มันเป็นหัวเท่านิ้วโป้เท่าด้ามจอบด้ามเสียมแล้ว
ครับ
อาจารย์ก็ให้มาตัดตรงนี้
มาตัด
ให้มันแตกขึ้นมาเป็น 3-4 กิ่งแบบนี้คืน
อ๋อตอนแรกมันเป็นท่อนเดียว
ตอนแรกมันเป็นท่อนอย่างนี้
ครับผม
มันก็จะเป็นพุ่มเลยอันนั้นไม่ได้ตัดนะเห็นชัดเจนอ่ะที่อาจารย์บอกว่าไม่ได้ยังไม่ได้ตัดมันเห็นชัดเจนไหมต้นที่มันล้มอ่ะ
อ๋อ อ๋อใช่ครับอ๋อ
อันนั้น ทำให้เห็นชัดเจน
ครับ
แต่พอเราไป 3-4 เดือนปุ๊บเราก็มาตัดปุ๊บพอมาตัดปุ๊บพวกนี้มันก็จะแตกกิ่ง 2-3 กิ่งแบบนี้
ครับ
เนื่องจากว่ามันลงหัวแล้ว
ครับ
มันดึงเอาน้ำมาเลี้ยงต้น
ครับ
ครับ
ต้นมันก็เลยสมบูรณ์เร็ว
ครับ
อืม
หลังจากนั้นเราก็ สารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ด้วยพอดอ
ครับ
ครับ
ทั้งน้ำหมักสูตร1สูตร2สูตร3 บวกทั้งเป็นเคมีที่เราจะต้องมาประยุกต์ในการที่จะหมักร่วมกับสารปรับปรุงดินส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ประยุกต์กับน้ำหมักส่วนหนึ่ง
ครับ
ฉีดพ่นทางใบ
ครับอาจารย์ย้อนกลับไปนิดนึง ทำไมเหตุผลทำไมอาจารย์ถึงให้ไปตัดเพราะอะไร
เพราะผมต้องการเอาน้ำหนักไปตลาด
อ๋อต้องการเอาน้ำหนัก
ก็ผมบอกว่าพอแป้งเนี่ยหัวมันเนี่ยเดี๋ยวผม
ครับอาจารย์
ไหนมีหัวมันที่มันขาดไหม
ไม่มี
ยังไม่มีอ้าว
<laughs>
หัวมันเนี่ยพอสมมติว่าช่วง3 เดือนช่วง 3 เดือนมันหัวประมาณแขนเนี่ยเนาะประมาณนี้
ครับ ครับครับอาจารย์
3-4 เดือนมันจะหัวใหญ่กว่านี้แล้วหัวเท่าแขนก็มีแล้ว
ครับ
เราไปตัดต้นมันมีใบไหม
ครับ ไม่มีใบ
ไม่มีครับ
ตอนนี้มันก็จะแตกตุ่มอย่างนี้ขึ้นมาเป็นใบเห็นไหมเนี่ยเขียวๆเนี่ย
อ๋อเนี่ยนะ
มันเนี่ยเอาง่ายๆมันก็จะแตกตุ่มอย่างนี้ขึ้นมาเป็นใบใช่ไหม
นี่นะพี่น้องนะ
ครับ
ครับ
พอมันแตกตุ่มจุ๊ๆเนี่ยขึ้นมาจะเป็นใบเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้น้ำกินไหม
ต้องกินนะอาจารย์
ต้องกินน้ำอาจารย์
มันจะเอาน้ำจากไหน
มันเอาน้ำจากฝนฟ้าอาจารย์
ฝนฟ้ามันไม่ตกเนี่ย
หัว มาจากหัวใช่ไหมอาจารย์
อ๋อ
มันก็ต้องเอาน้ำจากหัวมันเอง
โอ้
เอาหัวมันเอง
เพราะว่าหัวมันใหญ่แล้วดิมันก็มีน้ำอยู่ในหัว
ครับ
ครับ
หลังมีแป้งมีอะไรอยู่ในหัวมันก็ดึงน้ำออกจากหัวมาเลี้ยงใบ
ครับ
เอ้า
ตอนนี้หัวมันก็ฝ่อก็เหมือนลูกโป่งเราเป่าโป่งไปแล้ว
ครับ
เอาลมออกหมดเป็นยังไง
มันก็แวบอาจารย์
มันก็แวบตอนนี้ พอใบมันออกมาสังเคราะห์แสง
ครับ
มันดูดอาหารได้มันก็เป่าลูกโป่งเข้าไปคืน
อื
เอาเราเจตนาให้หัวเขาแฟบให้ด้วยการดึงอาหารจากหัวไปเลยอาจารย์
ม
บัดนี้ลูกโป่งเนี่ยมันยังไม่เคยเป่ามันเป่าไปสักพักหนึ่งมันจีแตก
ใช่
โอ
แต่ลูกโป่งถ้ามันเป่าไป้แล้วปุ๊บเราลมออกเป่ามันจะใหญ่ขึ้น2 เท่า
มันจะยืด
เออใช่ใช่ใช่
ให้เกษตรกรทุกคนไปซื้อลูกโป่งมา
ครับอาจารย์
ลองเป่าแบบปุ๊ปุ๊ปุ๊ว่าใหญ่ขนาดไหนขนาดไหนก็ลองเทียบดูไปสักพักหนึ่งมันจีแตกเพราะมันไม่เคยโดนเป่า
ครับ
อื
ครับ
มครับ
แต่ถ้ามันโดนเป่าแล้วปุ๊บปล่อยลมออกแล้วไปเป่าใหม่
ครับ
มันจะยืดขึ้นมาได้เป็น2 เท่าเลย
จะใหญ่กว่าเดิม
<laughs> เอาแค่ถุงยางอนามัยพูดแบบไม่อายนะ
ครับ
ครับ
ถุงยางอนามัยเนี่ยเราเห็นเล็กๆเนี่ยเราไม่ใช่ว่าผมพูดลามกนะพี่น้องเกษตรกร
ครับ
น้ำคู่ถังหนึ่งใส่เนี่ยมันเต็มเลยนะ
ดูถึงความยืดหยุ่น
นี่ไง
อ๋อ
อืม
ที่ผมสื่อตรงนี้สื่อว่าถ้าหัวมันดึงน้ำออกปุ๊บเนื่องจากว่าพืชเนี่ยเขา
ครับ
ครับ
มีผนังเซลล์ที่ป้องกันตัวเขาเน่าเขาเชื้อโรคเข้า
ครับ
พอเขาได้อาหารปุ๊บ มันจะทำให้เซลล์พวกนั้นเขาเรียกว่าเซลล์ยืดหยุ่นออกมา
ครับอาจารย์
มันเลยได้หัวประมาณนี้ยังไงไหมเมื่อกี้มีเง่าหนึ่งมันเป็นอะไรไอ้อะไรนะไอ้ฟอสซิลแล้ว <laughs> มันไม่ใช่หัวมันแล้วมันเป็นฟอสซิลมันแล้วเห็นไหม
ครับ อ๋อ
ครับ
แต่หัวนั้นเดี๋ยวจะต้องไปหากิโลมาใหม่
อ๋ออาจารย์ที่ให้ตัดเนื่องจากว่าต้องการให้เขาขยายหัวเพิ่ม
ถู
โดยการหลอกล่อเขาให้เขา
ก
แฟบลง
ก็ตรงนี้มันเป็นผนังเซลล์ไงผนังเซลล์ของหัว
อ๋อ ครับ
อะไรก็ตามถ้ามันดึงน้ำออกปุ๊บพอมันเอาแป้งเอาอะไรเข้าไปใหม่ปุ๊บ
ครับ
มันขยายตัวมันเองได้อันนี้เป็นระบบธรรมชาติ
อื
อ๋อ
ม
พี่น้องชัดเจนแล้วทีนี้อาจารย์
แต่สำคัญว่าแม่นไปตัดแล้วปล่อยไว้จนฮอด12 เดือนไปขาย
ครับ
ครับ
เจ้าก็จะได้หัวซ้ำนี่ละ
อืม
เอาข้อควรระวังเหรออาจารย์
<laughs> มันบ่แม่นข้อควรระวังเจ้าเอาอาหารออกไปแล้วเจ้าบ่มีการเติมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อห้ามทำเลย
ห้ามทำคือถ้าเติมก็ต้องปุ๋ยต้องเป็น2 เท่า
เอาละทีนี้มาถึง
ต้องให้มากเพียงพอ
ให้มากเพียงพอเพราะ
อืม
ครับ
อย่าลืมว่าคุณตัดวงจรการทำงานเข้าไป1ช็อตเลยนะ
ครับ
ครับ
พอเราตัดปุ๊บตอนนี้เราเคยใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณสารผมไม่ได้ว่าปุ๋ยนะผมพูดเรื่องสารปรับปรุงดิน
ครับ
ครับ
เราเคยใส่สารปรับปรุงดินอยู่ว่าต้นหนึ่งเราใส่อยู่ประมาณต้นละกิโลสมมติ
ครับ
อันนี้เราต้องเพิ่มเป็น2ช็อตละ
เป็นสองเท่าเลย
เป็น2 เท่า
อ๋องั้นอาจารย์เรียบเรียงให้เลยอาจารย์
ตอนนี้สมมติว่าเราตัดต้นปุ๊บตอนแรกเราก็ใส่สารปรับปรุงดินไปก่อนเราทำปลูกมันไปก่อนพอมันติดปุ๊บออกใบได้3
ครับ
เดือน
ครับ
พอเราตัดต้นปุ๊บเท่ากับเราปลูกมันใหม่ทันที
อื
อืม
มได้เลย
เห็นไหม
ครับผม
เพราะว่าทุกอย่างที่เอามากินตอนแรกน่ะ แทบจะเหลือแต่เหลือน้อยมากแล้ว
ครับ
ครับผม
ตอนนั้นเราก็ต้องจัดเหมือนว่าตอนนี้ผมปลูกมันใหม่มาแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้มีการไถไม่ได้มีการมาเสียบแต่ใช้ต้นตอเราก็อัดของทุกอย่างเหมือนเราทำแปลงครั้งแรกเลย
ครับ
ครับ
อืม
เห็นไหม
ครับผม
ไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยถือว่าหมดกัน
อ๋อกินไปหมดแล้ว
<laughs> ถือว่าหมดกันไปเลยตอนนี้ก็คือนับหนึ่งใหม่
ครับผม นับหนึ่งใหม่เลย
ทันที
ครับผม
พอหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็ได้อาหารได้อะไรปุ๊บเขาจะแตกขึ้นมาตอนนี้เขาจะเป็นมันเสมอหลืมเลยถ้าเป็นท่อนแรกเนี่ยปุ๊บนี่มองไม่ออกว่าใครสวยกว่าใครเลย
โอ
อืม้
แต่ถ้าปลูกมันท่อนที่1บวกท่อนที่2บวกท่อนที่3มาที่นี่พอพวกนี้มันแตกใบขึ้นมา
ครับ
มันท่อนที่3บางต้นมันถูกหงำตายไปเลยนะ
ใช่ใช่เหมือนมันต้นนั้นนะครับ
เนี่ยมันท่อนที่
ต้นนั้นนะครับ
อ๋อ
จะเป็นมันต้นที่สาม
3ตอนแรกเนี่ยงามเหมือนกันพอตัดต้นปุ๊บมันท่อนที่3โดนหงำหัวเท่าแขนเลยตอนนี้พวกนี้ก็ไปหัวใหญ่ท่อนที่2ยังพอสู้ได้นะ
อ๋อ
ครับ
ครับอาจารย์
แต่ท่อนที่3นี่ล่วงเลย
ถ้าเกิน3 เดือนนี่มันเห็นผลแล้วครับ
เห็นผลทันตาเลย
ถ้าอย่างนั้นพี่น้องควรที่จะแยกใช่ไหมอาจารย์
ผมบอกว่าแยกท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3คนละแปลง
อืม
อืม
แต่ตอนหลังๆมาเห็นเกษตรกรหลายท่านที่เข้ามาอบรมกับอาจารย์แล้วก็มาเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันเนาะมาถอดบทเรียนพอเขาไปทำแล้ว
ครับ
อาจารย์เคยทำมันอยู่ไร่ละประมาณ4 ตันเนาะ
ครับ
มันขึ้นมา 8-9 ตันแต่เขาใช้ท่อนที่1กับท่อนที่2แต่เขาก็มาดูอย่างนี้นะนี่อันนี้มันท่อนที่1นะ
ครับ ครับอาจารย์
อันนี้มันท่อนที่1นะอันนี้มันท่อนที่2นะใช่ไหมถูกไหมถูกเนาะถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้มันท่อนที่2ตัดต้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันท่อนที่2ได้เท่าไหร่20 กว่ากิโล
ครับ
ดูหัวมันต่างกันไหม
หัวไม่ต่างกันนะอาจารย์
หัวมันไม่ต่างเพอหัวมันท่อนที่2จะดูดีกว่าหัวท่อนที่1ด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่อาจารย์
ใหญ่กว่าทรงใหญ่กว่า
แต่น้ำหนักท่อนที่1เนี่ย37เกือบ 38อันนี้เหลือ20เท่าไหร่
ใช่ครับ 26 26 อาจารย์
26 เห็นไหมห่างกัน10 โลเลยนะแต่ความเราดูเหมือนมันไม่ห่าง
อ๋อ ใช่ครับ
อันนี้ท่อนที่1เหมือนกันได้เท่าไหร่
สาม
38
38ท่อนที่1เหมือนกันเนี่ย37
ครับ
โอ
38ผมบอกว่าท่อนที่ 1เนี่ยทุกท่อนที่ไปยกมาเลยเนี่ยก็ท่อนที่1เนี่ยที่ชี้ฟ้าอยู่นะ
้
ตะแคงแล้วนะ
ครับ
ยกมาก็ใกล้เคียงกัน
<laughs> ครับ
38 39 40 ถ้าฟอสซิล้ตัวนั้นน่าจะเกิน 40อันนั้นคือท่อนที่1
โอ ครับผม แต่ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่านี่เผินๆนี่มองไม่ออกนะอาจารย์
มองไม่ออกเอามายุทธเอาเกษตรกล้วยๆมาดูดิ
อ๋อ ใช่เนี่ยอาจารย์
คิดว่าจะพิจารณาตรงไหนคิดว่า
เพราะว่าหัวใหญ่กว่าให้ท่อน
ตัวนี้หัวใหญ่กว่าด้วยซ้ำ
ใช่หัวจะใหญ่กว่านะครับ
ครับ
เห็นไหมเนี่ย
ใหญ่เราก็คิดว่าน้ำหนักมันเยอะสิอาจารย์
ก็นั่นไงแต่ข้างในเขายังผมบอกว่าธาตุอาหารคงค้าง
อืม โอ
ความแน่นใช่ไหมอาจารย์
นี่คือความเนี่ยธาตุอาหารคงค้างท้องแรกเนี่ยมันมีเพียงพอ
้ ครับ
มันทำดันแป้งพวกนี้ได้ เห็นไหมอันนี้เป็นอย่างที่ผมอธิบายว่าเนี่ยทำไมผมต้องให้ใช้มันท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3
ครับ ครับ
เนี่ยเป็นลักษณะนี้
อืม
ก็ขวดน้ำลิตรครึ่งนี่อายไหม
อ่า
อายแล้วเนี่ยอาจารย์
เอามาเทียบตัวนี้ที่บ่าวยุทธ
นี่ นี่พี่น้องดูขวดน้ำ
เอามาใส่ตัวนี้เอามาใส่ตัวนี้
นี่ <laughs> นี่นะพี่น้องนะดูนะ
ต้องใช้ขวดน้ำลิตรครึ่งนี่ประมาณ4ขวด
โอ้โห
น่าจะ4ขวด
อันนี้ท่อนที่สองนะ
ท่อนที่ 2น้ำหนักไม่ได้
แต่ว่าน้ำหนักไม่ได้
อืมสู้ที่หนึ่งไม่ได้เลย
แต่ถ้าไปเจออย่างนี้นะไปเจอท่อนที่หนึ่ง
ถ้าไปเจออย่างนี้เนี่ยพี่น้องนั่นน้ำหนึ่ง
เอาคุณหนึ่งลองหาขวดลิตรครึ่งไปใส่กับท่อนที่หนึ่งดิเนี่ยเอาหยิบกับไอ้กันนี้เนี่ยบีบกับบ่าวยุทธไป
เอาขอนไม้เลยเนี่ยพี่น้อง
หยิบไปใส่กับท่อนที่หนึ่งดิ
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยไปเลย
นี่พี่น้องดู นี่คือความต่างที่ชัดเจนนะครับวันนี้ร้อยเรียงให้เห็นภาพแล้วนะพี่น้อง